ในปี 2560 กรมส่งเสริมการเกษตร ได้อนุมัติงบประมาณตามแผนงานยุทธศาสตร์ พัฒนาเกษตรกร และเสริมสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรอย่างเป็นระบบ โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดตาก ดำเนินการประชาสัมพันธ์ และชี้แจงเกษตรกร จัดทำบัญชีรายชื่อสมาชิก เพื่อนำข้อมูลลงในระบบแปลงใหญ่ และจัดทำแปลงเรียนรู้ เพื่อให้เกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่ สามารถเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ จากการดำเนินการดังกล่าว มีเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมเป็นสมาชิกแปลงใหญ่อะโวคาโดจำนวน 40 ราย พื้นที่เข้าร่วม 300 ไร่ ได้ดำเนินการจัดอบรม ถ่ายทอดความรู้ในการบริหารจัดการองค์กรเกษตรกร การรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกอะโวคาโดแบบแปลงใหญ่ จัดอบรมถ่ายทอดความรู้ หลักสูตรการบริหารจัดการตลาด เชื่อมโยงการตลาด โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม และจัดอบรมเกษตรกรเข้าสู่ระบบมาตรฐาน GAP สำนักงานเกษตรจังหวัดตาก สำนักงานเกษตรอำเภอพบพระ และศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดตาก เกษตรที่สูง ได้ร่วมกันบูรณาการดำเนินการจัดเวทีวิเคราะห์ จัดทำแผนและปรับปรุงข้อมูลสมาชิก จัดอบรมถ่ายทอดความรู้ การบริหารจัดการแปลงปลูก และแปลงอนุบาลต้นกล้า เพื่อจำหน่ายเป็นต้นสต็อก หรือใช้เปลี่ยนยอดเป็นต้นพันธุ์ดี เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่า โดยได้มีการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาอะโวคาโดอำเภอพบพระ เป็น 4 เป้าหมายที่สำคัญ ได้แก่ การพัฒนาอะโวคาโดจากพืชหัวไร่ปลายนา ให้เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ โดยการปรับเปลี่ยนเป็นอะโวคาโดพันธุ์ดี และนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมายกระดับมาตรฐานสินค้า มุ่งเป้าให้เกษตรกรผลิตอะโวคาโดสายพันธุ์ดี โดยมีศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดตาก เกษตรที่สูง เป็นแหล่งวิชาการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตแบบมืออาชีพให้กับเกษตรกร ส่งเสริมการรวมกลุ่มและการบริหารจัดการกลุ่ม การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของจังหวัดตาก ส่งเสริมประชาสัมพันธ์ สินค้าอะโวคาโด พืชอัตลักษณ์จังหวัดตาก และส่งเสริมการตลาดอะโวคาโดผ่านช่องทางต่างๆ
ปัจจัยสำเร็จของอะโวคาโดพบพระก็ส่วนใหญ่น่าจะมาจากการที่หน่วยงานของภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรของจังหวัดตากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรจังหวัดนะครับ เกษตรและสหกรณ์จังหวัด รวมไปถึงเกษตรที่สูง เราทำงานโดย มุ่งเป้าหมายพัฒนาเดียวกันนะครับ รวมไปถึงกรมวิชาการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานจังหวัดเองเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการผลักดันให้เรามอง อะโวคาโดเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดตากนะครับ
จากการสร้างพื้นที่บูรณาการต้นแบบแปลงใหญ่อะโวคาโด อำเภอพบพระจังหวัดตาก ได้สร้างพืชอัตลักษณ์จังหวัดตาก เป็นพืชที่มีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของตลาด เกษตรกรได้รับถ่ายทอดความรู้ และเทคโนโลยีการเก็บเกี่ยว แปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตร เกษตรกรมีอาชีพที่มีความมั่นคง ความเข้มแข็ง และยั่งยืนถาวร
การขยายผลความสำเร็จในการสร้างพื้นที่บูรณาการต้นแบบของสำนักงานเกษตรจังหวัดตากนะคะ ก็ก่อให้เกิด สินค้าที่ได้จากการแปรรูปผลผลิตเกษตรนะคะทำให้สำนักงานเกษตรจังหวัดตากเนี่ยได้ต่อยอดกิจกรรมโดยการสนับสนุนบรรจุภัณฑ์ให้กับกลุ่มนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นที่น่าสนใจกับผู้บริโภคนะคะ นอกจากนั้นก็ ยัง ขอการรับรองนะคะ แล้วก็คัดสรร ผลิตภัณฑ์เข้าสู่การคัดสรรสินค้าโอท็อปของจังหวัดตากนะคะ ในปัจจุบันนะคะก็ยังมีการสร้างเครือข่ายผู้ปลูกอะโวคาโดในพื้นที่จำนวน 6 กลุ่มด้วยกันนะคะ แล้วก็มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เกี่ยวข้อง กับการทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะโวคาโดนะคะในพื้นที่จังหวัดตากจำนวน 11 กลุ่มนะคะสำหรับการต่อยอดในพื้นที่สูงนะคะ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดก็ได้ดำเนินการทำเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะเกิดการเชื่อมโยงนะคะในศูนย์พัฒนาพื้นที่สูงโครงการหลวงเลอตอนะคะสำหรับรูปแบบใน พื้นที่ในเชิงบูรณาการนี้ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดตากเราก็จะขยายผลไปสู่พื้นที่ทุกอำเภอในจังหวัดตากต่อไปค่ะ